เป็นไงนุ้งมากับแฟนนะตาเนี้ยแฟนชื่ออาร์มอายุสิบแปดอยากเป็นลูกศิษย์อ่ะ
ต้องขึ้นครูก่อนถึงจะได้เป็น
พี่ไม่ไหวแล้วนะบ้านนายอยู่ไหนบอกมาเลยพี่จะแบบว่า อุ้ยได้ไงอ่ะ
เอ้าแชมป์ไม่ใช่
ไม่แชมป์ได้ไงก็ให้แบกกันนะจบแล้วนายเป็นนักแข่งนะ
คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีคำพูดและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อนๆควรใช้จักรยานในการรับชม
อำโจรกำลังจะโดนน้องจูขยมโอ้ไม่ขยำไม่ไม่ขยี้เออถูกถูกถูกหวังว่าเขาคงไม่ดู stream อีกนะ
ได้ยินยังครับ
ได้ยินแล้วเสียงนายเบามากเลยอ่ะ
อ๋อไม่ได้เพิ่มเสียงเลยอะ
เราเราชื่ออะไรอ่ะอามโจรเหรอ
ชื่ออาร์มครับ
เราเป็นนักแข่งเหรอ
เปล่าครับ
เรามาผิดคนแน่ๆเลยอ่ะ ออกดีกว่า
เฮ้ยออกเฉย
เราเป็นนักแข่งใช่ไหมเอาจริงๆ
ใช่ครับ
A few moments later.
นาย นายนายจะพาเราลงบ้านแดงแล้วเราเราจะตายไหมอ่ะเราเล่นไม่เป็นนะ
อะไรนะครับ
เราเล่นไม่เป็นนะ
จริงเปล่า
จริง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 ลงไปทีไรก็ตายทุกทีอ่ะ
เราจะไม่ตายเกมนี้สิ
ทำไมอ่ะ
เขินอะ
เขินอะไรวะจบแล้วนายเป็นนักแข่งนะแข่งวิ่งไง
ยิงไม่ได้แน่เลย
เก็บเรื่องแข่งวิ่งไว้ก่อน
จี้ไม่น็อกไงวะ
นายเอาก่อสามเปล่า เราไม่ต้องช่วยนายยิงหรอกเนาะเราแค่รักษาชีวิตของเราให้ดีที่สุดก็พอ คนคิวโหดมาก เอฟ ซี อาร์มโจนไม่ต้องจิ้นนะคะตอนนี้น้องจูกับอาร์มโจนกำลังจะเป็นแฟนกันแล้ว
เฮ้ยยังหงอ เรื่องมากมาก
แต่นายต้องแบกเรานะ ภาระ อาร์มนายอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุสิบขวบ
สิบขวบเหรอ
ใช่แล้ว
อย่าบอกว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานนะ
สิบขวบเป็นเด็กพี่ได้เปล่า
ได้ดิสิบขวบหรือสิบแปดก็เป็นเด็กพี่ได้หมดแหละ
เอ้ย
อยากเป็นเป้าแต่พี่ไม่มีเงินเปย์แล้วนะตอนนี้นายต้องเปย์พี่แทนละใช่พี่กินไม่เยอะ
ใช่เหรอ ไม่มีคนเดินอยู่ซ้ายมือเรา
เราไม่ถือปืนได้ไหม
ไปเลย
เย้ ตายเลยนี่แน่เป็นไงรู้จักอัมโจรเปล่าโจรปล้นใจอ่ะ
อุ๊ยเจ็บเป็นใจเฉย
ปล้นไปแล้วอย่าเอาคืนมานะเราเราไม่รับคืนนะ อย่าเขินอย่าเขิน <laughs> ไม่ต้องทำ
อุ๊ยโอ้โหไม่ให้ส่งจูบเฉยปะละ
มันต้องมาจูบใกล้ๆนะจูบแบบนี้มันไม่ฟินอะ อย่าอย่าหัวเราะแบบนั้นนี่มันน่ารักเกินไปแล้วนะหัวใจพี่อะ
อืม ผมกดดันครับ
<laughs> มันหวั่นไหวไปหมดละเรากำลังจะสิงเขาอยู่นะแต่แนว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  <laughs> มันไม่ได้มาเล่นเกมไม่มันมาต้อนตุ่มเนี่ยเราจะช่วยนายเก็บยาเอง เย่เป็นไงโดนไปเลยนี่แน่ใครที่ชอบรังแกนุ้งนะเป็นไงนุ้งมากับแฟนนะตาเนี้ยแฟนนุ้งชื่ออาร์มอายุสิบแปดไม่ใช่ว่านายมีแฟนแล้วนะแฟนนายคงมาแบบมาด่านุ้ง
ไม่มีแฟนครับ
ไม่มีแฟนงั้นจีบได้เปล่างั้นจีบได้เปล่า
อีอี อี อุ๊ย
อุ๊ย นายไม่แข่งเหรอแข่งยังหรือว่าได้
แข่งวันเสาร์ครับ
เดี๋ยวเราไปเป็นกำลังใจให้นะ
โอเค
ไปอยู่ใกล้ๆได้ไหม
ได้เลย
สัญญาว่าจะไม่ดื้อพี่จะไม่ดื้อ
ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ในใจเลยได้ไหมอะ
เอ้ย เด็กมันต่อ ตายละเจ๊อยู่ไม่เป็นแล้ว
เราจะไปไหนกันดี
ใจเจ๊แตกแล้วฮะไปไหนดีอะเราได้หมดเลยที่ที่มีนายเราไปได้หมด นายไปหา อกอีแป้นจะแตกจบแล้วถ้าเกิดไปกับคนอื่นนะเมื่อกี้เจ๊กรี๊ดแตกไปแล้วบอกเลยเอ้ย นี่เป็นไงนี่แน่นี่แน่ เป็นไงเราเจ็บแล้ว
<laughs>
เราไม่เน้นคิวนะคะเพื่อนๆจูจูจะทิ้งปืนแล้วจูบอกจริงๆเลยเอ้ยเห็นเห็นพี่ชอบแอลคนไปมั่วแต่พี่ก็ไม่ได้ง่ายนะ
อุ๊ย
จริงๆอ๋อดักไว้ก่อนไงดักไว้ก่อน
ยังไม่ได้พูดเลย เออเห็นลงบูตแคมป์มีแต่คนรังแกมาจัดการให้
น่ารักเด็กปกป้องพี่ก็จะใจแตกแบบนี้นะคะไม่ต้องแปลกใจหวั่นไหวอ่ะอย่าอย่าทำให้หวั่นไหวบ่อยได้เปล่า
ไป
พี่ไม่ไหวแล้วนะ บ้านนายอยู่ไหนบอกมาเลยพี่จะแบบว่า
เสนานิคมดึกลายศอก
มันอยู่ไหนอ่ะสงสัยนายต้องส่งโลให้เราที่ไลน์แล้วแหละ ไอ ดี ไลน์นายอะไรอ่ะ
วิช เฮ้ยมันหมอกมันจะลงแล้วอะพี่จูต้องตามมามาอยู่ใกล้ๆจะจะปกป้องเอง
บอกแค่นี้ ได้ไม่ต้องห่วงหรอก อืมพี่ไว้ใจนายอยู่แล้วใครก็ได้แจ้งตำรวจจับเขาหน่อยนะคะ
ทำไมอะ
ก็นายขโมยหัวใจเราไปอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
มันไม่มีคนอะเอาขับตุกๆเล่นดีกว่า
พากันไม่เป็นไรมีแค่เราสองคนก็พอ
Uh.
อย่าตึงดินายตึงเหรอ
สอง สองตัวเลยในบ้าน
ไหวเปล่า
ไม่กลัวมันยิงไงกลัวมันยิงพี่จูไง
เรามั่นใจในฝีมือนายนายต้องฆ่ามันให้ได้อยู่แล้วนายปกป้องเราได้อยู่แล้วเจ๊ยิงใครบ้างยังเจ๊ไม่ยิงนะคะเจ๊ให้อาร์มโชแบกอยู่เขินไม่ไหวแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆอย่าเขินนะคือเราเป็นคู่จิ้นไม่ใช่คู่จิ้นหรอกเราจะเป็นแฟนกันละเรากำลังขอไลน์กัน
ตามได้วะ
จูขอไลน์เขาอยู่นะแล้วไอ้สองตัวนั้นไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้
นี่นายไม่กลัวเลยเหรอนายขับแมงกะไซแบบเนี้ยอามพี่กลัวมากพี่กลัวพี่โดนยิงอะเปรี้ยวไม่เปรี้ยวก็ไม่อาบน้ำอะครับ เฮ้ยฉันก็เป็นราชินีรถตุกๆไปไปไหน
เราไปเอามอเตอร์ไซค์ดีกว่า
โอ้ยอยากให้กอดเอวก็ไม่บอกนะ
เก็บน้ำมันด้วยน้ำมันจะหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราช่วยเก็บเอง
เนี่ยพี่จูมาเก็บน้ำมันเนี่ย
โอเคเฮ้ยเฮ้ยอาม
ฮะ
นายทำอะไรหล่นเปล่าตรงนั้นอะ
ไม่นะ
แต่ว่าเราเก็บมาให้แล้วแหละ
ก็หมายถึงใจแหละ
เกลียดคนรู้ทันอะนายทำไมต้องรู้ทันเจวะเนี่ยเอ้ยเจเจใจแตกแล้วครับวันนี้เจใจแตกรัวๆเลยเฮ้ย นี่แน่ เป็นไงฮึเอา เราเราคอยหลบอย่างเดียว นี่แน่เป็นไง โอ๊ย
อุ้ยไม่ตายไข่อีกนัดเดียวตายเลย
อาม เดี๋ยวก่อนพี่ไม่มีปืน นัด
ชุบได้ชุบได้มันต้องปั๊มยา
ฮะนัดเดียวเหรอมันตามล่าหาเจ๊อยู่อ่ะอาม
ใช่ เนี่ยมันยังไม่ปั๊มยาเลยปั๊มละปั๊มละ
มันปั๊มปะ ปั๊มปะ
ปั๊มละฮะปั๊มละ
ได้ยินได้ไง โอเคมันโดดอามระวังถือถือปืน มาเรียกเอายิงใกล้ไป โอ้ยได้ไงอ่ะเอาสงสัยมันเจ็บตัวแล้วมั้งอามียาเปล่า
นี่ครับ
แล้วมีแฟนยัง
อย่าง
อยากได้เปล่า
อยาก
อยากเหรอเอ๊ะเป็นแฟนให้เราได้ตาหนึ่งนะเอาปะ
โอเค
เจ๊ให้ผู้ชายแบกอยู่นะอามสู้สู้
ขอบคุณครับ
อามจู้จู้ฆ่ามันมาแล้วมาแล้ว เราจะนอนตรงนี้แหละ ฮันแน่ ล่วงจากรถไปดิ หือ
นี่มี เอ ดับเบิลยู ด้วย
ไม่ต้องใช้แล้วมั้ง เอ ดับเบิลยู เนี่ยนายเล่นเก่งเกินเก่งเกินอ่ะอยากเป็นลูกศิษย์อ่ะ
ต้องขึ้นครูก่อนถึงจะได้เป็น
ต้องขึ้นครูใช่ไหมเรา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 ขึ้นได้ไม่เป็นไร
ใช่อุ้ยเชี่ยเชี่ย
นี่แน่มันวาร์ปนู่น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 นี่กระโดดยิงเป็นไงอย่างเฟี้ยว
เดี๋ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยง
เอ้ยอุ้ยอยากเลี้ยวอ่ะบ้านคุณอยู่ไหนวะเนี่ยคุณเลี้ยวไปทันทีเลย เดี๋ยว
เฮ้ยเราไปอยู่บนหลังคาบ้านกันดีกว่าพี่จู
อยู่ได้เหรอ
ได้
อยู่ในใจนายได้เปล่า
สี่ห้องให้หมดเลยอะ
สี่ห้องเลยเหรอ จบแล้วทำไมห้องห้องเยอะจังหัวใจนายอ่ะตาตุ่ม
เหลืออีกสามคนเองเราจะได้กินไก่แล้ว
ห้องเยอะจัง เราไม่อยากกินไก่อ่ะ เฮ้ยไม่อยากกินไก่อ่ะอยากโดนกินมั่ง
เข้าห้องน้ำดีกว่า
เข้าห้องน้ำดีกว่า
เดี๋ยวกันนะจะจบเกมแล้วนายไม่มีอะไรจะพูดกับเจ๊หน่อยหรอ
นายครับจะไปนอนแล้ว
กูดไนท์หรอฝันดีนะ
ใช่
นู่นมันอยู่นู่น
Enemies ahead!
นู่นเลยจริงมันอยู่ตรงต้นไม้อ่ะมันอยู่ข้างนอกนู่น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  นี่แน่ นี่แน่เป็นไงล้มไปดิลูกนี้ตายไปดิ นี่แน่เอ้ยอ้อ
เอ้าแชมป์เฉย
แชมป์เฉย ไม่แชมป์ได้ไงก็ให้แบกกันนะ เก้าคิวเนี่ย ไปคุยกันหน้าห้องดีกว่าไป
คุยกันหน้าห้องเฉย
Illuminate e-sport ไงอ๋ออามเราเราไม่คุยหน้าห้องได้นะเราคุยกันในห้องได้นะ หยอกหยอกไปนอนได้แล้วฝันดีแล้วก็สู้ๆนะคะขอให้พรุ่งนี้มีกำลังใจไปแข่งนะ
โอเคครับ ครับบ๊ายบายครับผม
โอเคไหมบ๊ายบายครับ <laughs> ไว้มาเล่นด้วยกันอีกนะ
我想和你。